พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังสุขัง
สุภมัสดุ พระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมนับแต่องค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานร่วงแล้วจนถึงปีนี้เป็นปีพระพุทธศักราช 2555 พระวัสสานับตั้งแต่มหาพุทธปรินิพพานตรงกับปีมหาพุทธชยันตี 2600 พระวัสสาขอเวไนยสัตว์ทั้งหลายพึงกำหนดนับรับรู้ไว้ด้วยประการฉนี้
รายการนี้เป็นรายการสนทนาธรรมตามพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ ดำเนินรายการโดยนามรูปสิริพรวงชัยหรือในช่างแมวนะคะในช่างก็มาพบท่านผู้ฟังตามเคยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาท่านผู้ฟังที่รับฟังรายการสนทนาธรรมตามพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์นี้นะคะ วันนี้เราก็ได้นิมนต์ภันเตสองรูปนะคะเข้ามาร่วมรายการคือทันเต ญาณพละโพธิและ ท่านภันเตทิตธนโพธิกราบนมัสการนะคะ วันนี้เนี่ยก็อยากจะให้พันเตเนี่ยมาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการใส่บาตรนะคะเราใส่บาตรอย่างไรเราจะได้บุญได้กุศลนะคะ การใส่บาตรทุกวันนี้ก็ใส่กันตามอะไรประเพณีก็ไม่รู้นะคะน่าจะเป็นอันทะประเพณีนะคะ นอกจากท่านจะไม่ได้บุญแล้วนะคะท่านก็อาจจะได้บาปอีกนะคะไหนๆเราจะบำรุงพระภิกขุนะคะเราก็ทำให้ถูกต้องตามพุทธประเพณีตามอริยประเพณีและก็ตามกัลยาณประเพณีนะคะ ท่านก็จะได้กุศลมากนะคะตัวในช่างเองก็บางทีก็ไปใส่บาตรเนี่ยนะคะก็เกิดความไม่สบายใจนะคะเมื่อเห็นเงินอยู่ในบาตรนะคะเห็นของแห้งอยู่ในบาตรนะคะผิดหรือถูกดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะท่านพันเตทิตชนะโพธิก็จะได้มาให้ความรู้นะคะแล้วก็ ท่านผู้ฟัง เอาไปดำเนินการแล้วท่านก็ได้กุศลกลับมาแน่นอนนะคะนิมนต์ค่ะพันเต
เจริญพรโยมในช่างแม้วแล้วก็สาธุชนที่ฟังธรรมะอยู่ทางบ้าน วันนี้ก็โอกาสนันดีเพราะว่า เราเนี่ยจะสร้างบุญกุศลเนี่ย จะทำยังไงเกิดในเขตบุญพุทธศาสนาแล้วเนี่ยมาเจอพุทธศาสนา มาได้ใส่บาตรได้มาสร้างกุศลต่อเนี่ย โอกาสอย่างเงี้ยมันมีแค่คือว่าประเทศชาวพุทธเท่านั้นเอง แต่เผอิญโชคดีเป็นชาวพุทธที่เกิดในเมืองไทยที่มี ข้าวปลาอาหารสมบูรณ์มี สถานการณ์บ้านเมืองที่ไม่วุ่นวายไม่มีสงคราม แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยเราสามารถมาสร้างกุศลต่อได้ และก็สำคัญก็ยังมี ธรรมทายาทก็คือเรื่องของมีพระภิกษุสงฆ์ยังมีวัดมากมายเลยเมืองไทยเนี่ย มีวัดมากมายมหาศาลเลยที่เราจะไปสร้างบุญกุศลได้ไม่เหมือนบางประเทศที่เป็นชาวพุทธ ที่เคยมีวัดแต่พอเปลี่ยน ระบบการปกครองไป วัดที่จะสร้างบุญเนี่ยน้อยลงเพราะว่าโดนระบบการปกครองที่เปลี่ยนไป ผู้ปกครองก็เปลี่ยนอำนาจเปลี่ยนระบบการปกครองก็ ทำลายความ ศรัทธาของก็คือเปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิตทางศาสนาไปเนี่ยจึงบอกว่าเน้นอันเดถึงเน้นว่าเรายังโชคดี ยังได้ใส่บาตร อย่างคนไทยบางคนที่ไปอยู่ต่างประเทศที่เคยทำบุญในเมืองไทย พอไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย โอกาสที่อยากจะทำบุญอย่างเมืองไทยเนี่ยยากวัดแต่ละวัดที่อยู่ไกล อยู่แต่ละรัฐห่างกันมากสมมติอยู่ไปอยู่ที่อเมริกาอย่างเงี้ย ไม่มีโอกาสได้มาใส่บาตรอย่างนี้ทุกวันเหมือนเราเนี่ยเรานี่จะใส่วันไหนก็ได้ มีวัดอยู่ไม่ไกลกันเลยแต่ละวัด งั้นทำยังไงจะได้กุศลจะทำทานยังไงให้มีอานิสงส์มาก ซึ่งเป็นเรื่องไม่ยากเลยสำหรับเมืองไทยที่จะว่าจะเสียสละเงินนิดหน่อยเพื่อมาทำทานสร้างกุศลเนี่ย แต่ว่าทำยังไง
ที่จะทำทานและให้ได้อานิสงส์อันนี้เป็นข้อสำคัญกว่าเพราะว่าเราทำกันจนเป็นเรียกว่าทำตามเข้ามาหารู้ว่าไอ้ที่ถูกเป็นยังไงที่ผิดเป็นยังไง เหมือนที่โยมในช่างแม้ว่าเห็นคนเอาเงินใส่บาตรเอาข้าวสารอาหารแห้งใส่บาตรเนี่ยแล้วไม่สบายใจเลยเดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมถึง โยมในช่างแม้ถึงไม่สบายใจเพราะว่ามันผิดยังไงนั่นเอง อย่างนี้บอกถ้าเราทำตามถูกต้อง มีวิธีการที่ถูกต้อง เราก็สามารถทำบุญกุศลทำโอกาสที่ดียังมีอยู่เนี่ยให้มันมีอานิสงส์มาก เพราะว่าเราเกิดเป็นคนเนี่ย เกิดมาได้เป็นคนแล้วเกิดเป็นชาวพุทธแล้ว ถ้าเรายังไม่ใช้โอกาสเนี้ยเราก็ใช้ชีวิตเหมือนวิถีมนุษย์ทั่วไป คือไม่รู้ฐานะตัวเองคนทั่วไปคนที่ไม่เกิดจิตที่เป็นกุศลเนี่ย เราทั้งวันเนี่ยเราจะอยู่กับก็เรียกว่าอกุศลจิต ถ้าตามศัพท์ธรรมที่พระองค์ตรัสว่าทุกคนเนี่ยมีหมดโลภะโทสะโมหะจิตเนี่ย มนุษย์ในโลกเนี่ยมีสภาพเหมือนกัน คือมีโลภะโทสะโมหะเป็นเจ้าเรือนเลย แต่ไม่รู้จักโลภะโทสะโมหะในชีวิตประจำวันเลย จิตใจเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่าน คิดมากหงุดหงิดน้อยใจเสียใจรำคาญใจไม่พอใจ ทนอะไรไม่ค่อยได้ เดี๋ยวโกรธเกลียดอาฆาตบ้างจองเวรบ้างมีแต่ความต้องการ กินกามเกียรติเนี่ยเป็นปกติ ทะยานอยากเรียกร้องผลประโยชน์เอารัดเอาเปรียบกัน กลัวนู่นกลัวนี่กลัวไปสารพัด กลัวเหนื่อยกลัวลำบากกลัวความจนกลัวทรมาน ไม่นะมีแต่เรื่องหงุดหงิดฟุ้งซ่านทำยังไงเนี่ยให้ มันจะมีกุศลเกิดขึ้นอันนี้ก็ พระเจ้าว่าอันเนี้ยชีวิตประจำวันเนี่ยเขาเรียกว่าอกุศล แต่โอกาสที่จะสร้างกุศลเนี่ยมีน้อย มีน้อยนิดเอง ที่จะเป็นกุศลที่ถูกต้องเลยนะ ที่โอกาสที่จะสร้างถูกต้องเนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่ศึกษาว่าคำสอนพระองค์สอนว่า จะทำยังไงถูกต้องคือเราไม่รู้จักกุศล ดังนั้นการทำอะไรจะให้ได้บุญมาก ได้อานิสงส์มาก ก็เป็นไปได้ยาก ใส่บาตรทำบุญเหมือนกันเนี่ยแต่ได้กุศลไม่เท่ากัน คือทุกคนตั้งใจดี พื้นฐานของจิตใจของชาวพุทธไทยเนี่ยตั้งใจดีอยากจะได้บุญมากตั้งอกตั้งใจทำจะถวายอาหารบิณฑบาตพระเรื่องต่างเนี่ยทำประณีต ตั้งใจมากๆเลยแต่ยังไม่รู้ว่าเหตุจริงๆพระ พุทธเจ้าได้บัญญัติไว้ยังไงจะทำยังไงให้ไอ้สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยทำให้มันมีอานิสงส์มาก เราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าพระองค์สอนเรื่องกุศลว่ายังไง เรารู้จากคำว่าบุญบุญบุญที่เขาแปลกัน กุศลเป็นยังไง เราไม่รู้รากจริงๆพระองค์คำสอนพระองค์เนี่ยสอนว่ากุศลเป็นยังไง กุศลเนี่ยก็คือในความหมายพระเจ้าคือเรื่องของกุศลจิตเห็นนะมีคำว่าจิตเข้ามาแล้ว ถ้าโยมเคยฟังรายการของนายช่างแมวเนี่ยจะสอนเรื่องจิต เรื่องเจตสิกเรื่องรูปเห็นนะ มันจะสัมพันธ์กันเพราะว่าทุกคนเนี่ย มีจิต ทุกคนนี่มีจิตเหมือนกัน แต่ว่าจิตอะไรไม่มีใครรู้ ก็คือมีทั้งจิตอกุศลจิตกุศล เนี่ยพระองค์มาแยกแยะว่าถ้าจะทำบุญให้เกิดกุศลก็ต้องรู้เรื่องจิต เนี่ยนะ รู้และเข้าใจแล้วก็ทำให้ถูกต้อง พระพุทธเจ้าสอนเรื่องกุศลว่าคือเรื่องของจิต คำว่ากุศลคือกุศลจิตนั่นเองออกมาทำงานกับเจตสิก ก็คือกุศล มันจิตเจตสิกเนี่ยจะทำงานคู่กัน อันนี้จะมีเรื่องของ ภาษาธรรมนิดหน่อยเพื่อว่าเราจะได้เข้าใจ เพราะว่าธรรมะพุทธองค์เนี่ยถ้าเราไม่ก้าวหน้าเราอยู่กับที่เนี่ย และเราไม่เข้าใจเหตุเราไม่เข้าใจแก่น เราก็จะอยู่แค่เปลือกนอกเราจะนับถือศาสนาแค่เขาเรียกว่า อามิสบูชาเนี่ยอยู่แค่ภายนอกทำแค่เรื่องวัตถุเรื่องอะไรแต่เราไม่เข้าใจภายในไม่เข้าใจโครงสร้างไม่เข้าใจแก่นแท้จริงๆถ้าจะเข้าใจคำสอนพระองค์จะรู้เหตุจริงๆว่าทำไมเกิดทำไมพระองค์ถึงบัญญัติอย่างนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เรามาจากไหน เรากำลังทำอะไรเราจะไปไหนอันนี้สำคัญว่า เราเกิดมาจากสิ่งที่มองไม่เห็นเลยนะ พอตายไป และเอาอะไรไปเกิดก็เอาไปจิตเอาจิตเนี่ยมาเกิดงั้นเราต้องรู้เรื่องจิตอีก ถ้าไม่รู้เรื่องจิตเนี่ยอธิบายธรรมะพระองค์ไม่ได้เลย เราจะเห็นแค่สิ่งที่เราเห็นแล้วเราก็ เข้าใจแค่นั้นแล้วเราก็ ตัดสินใจว่าใช่จริงไม่ใช่ข้างในมันมีการทำงานมีอะไรอยู่ข้างในคือมีเบื้องหลังพวกจะตรัสรู้จะบอกเรื่องที่เรียกว่าภายใน ทุกอย่างเป็นการทำงานภายในไม่ว่าจิตที่เรียกว่าความคิดรู้สึกนึกคิดต่างๆความเครียดความโกรธ งั้นเรามองไม่เห็น ไม่รู้มาจากไหน พูดว่านี่เป็นเรื่องของจิต แต่ละคนที่มีความแตกต่างกันเนี่ย ไม่ว่านิสัยไม่ว่าฐานะ ไม่ว่าความเป็นอยู่ไม่ว่าความเขาเรียกว่าอะไรมันสมอง หรือ ถ้าพูดไปลึกๆก็เรียกว่าสันดาน เนี่ยหนักไปอีกสันดานนี่ขุดไม่ได้เลยพวกนี้คนที่เรามีนิสัยแย่ๆเนี่ยเขาเรียก เนี่ยก็คือเอ๊ะไม่น่าเชื่อเลยก็เป็นลูกคนดีลูกคนมีฐานะเอ๊ะทำไมนิสัยเป็นอย่างนี้เห็นไหม นี่มันเกิดจากอะไรอดีตชาติกรรมที่เขาสร้างกันมา คือไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเนี่ยมันกรรมแต่ละคนที่สร้างกันมาต่างกันนั่นเอง เนี่ยเราต้องรู้เรื่องจิตก่อนเลยว่าอย่าง วันนี้จะพูดในประเด็นที่ว่ากุศล ว่า ฝ่ายกุศลเนี่ยก็คือ กุศลจิตเนี่ยเขาทำงานกับ เจตสิกที่เป็นกุศลเจตสิกเนี่ยเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาที่ไปนำกุศลเข้ามานั่นเอง อันนี้จะพูดคร่าวๆเองว่าให้โยมเข้าใจว่าโยมก็ต้องจำเรื่องจิตเจตสิกก็ทำงานยังไงเนี่ยโยมจะเขาเรียกจะรุ่มลึกในคำสอนพุทธองค์แล้วจะอธิบายความหมายจะอธิบายธรรมให้กับคนอื่นให้กับตัวเองก่อนพออธิบายธรรมให้ตัวเองได้เนี่ยก็บอกคนอื่นได้ว่าจะสร้างกุศลไงถูกต้อง คือทำงานด้วยเป็นฝ่ายกุศลอย่างเดียวออกมาทำงานแบบกุศล เช่นเราอยากจะทำบุญใส่บาตรตั้งอกตั้งใจเลยเตรียมวันนี้ เตรียมตั้งแต่เมื่อคืนเลยเช้าตื่นแต่เช้าเลยอันนี้เขาเรียกว่าจิตกับเจตสิกเขาทำงานกัน ระหว่างเตรียมตัวก็มันก็เป็นกุศลปลื้มใจเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้สร้างบุญสร้างกุศลแล้ว ก็เตรียมแล้วก็ พระองค์สอนว่าอะไรบ้างเรื่องบุญ บุญเนี่ยก็คือ อยู่ในเขาเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ แม้มีคำว่าวัตถุมีคำว่ากิริยา ทำไมถึงต้องมีคำนี้ บุญกิริยาวัตถุ วัตถุก็คือโดยอาศัยรูปเราเนี่ยเรามีจิตใช่ไหมอันนี้เราก็มีรูปด้วยรูปก็คือร่างกายเราเนี่ย อาศัยรูปนั้นไปทำความดีนั้นๆผลของการทำงานเนี่ยเขาเรียกว่าบุญ เห็นไหมจิตก็ทำงานเสร็จโดยอาศัยรูปเกิดเป็นบุญบุญนี่คือผล บุญกิริยาวัตถุ10ก็เกิดจากกุศลจิตนั่นเอง ทำงานแบบกุศล เช่นอย่างเรา จะทำบุญบุญก็เกิดจากมหากุศลจิต วัตถุก็มีอะไรบ้างวัตถุก็ มีหูก็เรียกว่าวัตถุหก มีจักขุวัตถุโสตวัตถุฆานวัตถุชิวหาวัตถุกายวัตถุหัตถยวัตถุเรามีหมดนะเรียกว่าหูตา หู ตาคอหูตาจมูกลิ้นกายใจนะเรามีนะวัตถุหก แต่วัตถุหกนี้ก็จะมีทั้งจิตเจตสิกเข้ามาทำงานกัน เมื่อทำบุญถูกต้องตามพระธรรมวินัยเนี่ยเขาเรียกว่าได้บุญกิริยาวัตถุ10แล้ว พารูปเราเนี่ยไปทำบุญ ทำบุญมีอะไรมีตั้ง10อย่างใช่ไหมที่พันเตเน้นว่าบุญกิริยาวัตถุ10มีอะไรบ้างมีทานมัย มีศีลมัยมีภาวนามัย มีอปจายนมัยมีเวยาวัจจมัยปัตติทานมัยปัตตานุโมทนามัย ธรรมสวนามัยธรรมเทศนามัยทิฏฐุชุกรรม มีทั้ง10อย่าง อย่าง ที่เราคุ้นๆกันก็มีทานมัย ก็คือการทำบุญใส่บาตร